อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหญิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ สัปดาห์ก่อนคุณครูหญิงก็ให้เรียนนะคะตัดกันไปเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนนะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ ในหน้า 111 นะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดหนังสือภาษาปาตีกันได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือภาษาปาทีนะคะ แล้วเปิดหนังสือแล้วเราจะดูวิดีโอไปด้วยกันนะคะ พร้อมกันนะคะ เปิดหน้า 111 นะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ อ่านสระนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมได้นะคะ สระเอ อ่านว่าอเอเอแออ่านว่าอแอแอไม้ไต่คูเรียกว่าไม้ไต่คูนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูนะคะ อ่านสะกดคำนะคะ เด็กดอเอกอเด็ก เก็บนะคะ อ่านว่ากอเอะบอเก็บ เดี๋ยวเราไปเปิดหน้า 112 กันเลยค่ะ ต่อไปมาดูในหน้า 112 นะคะ เห็ดอ่านว่าหอเอะดอเห็ด เกล็ดอ่านว่ากอลอเอะดอเกล็ด เหม็นอ่านว่าหอมอเอะนอเหม็น เหล็กอ่านว่าหอลอเอะกอเหล็ก แข็งอ่านว่าขอแอะงอแข็ง ต่อไปมาดูในหน้า 113 นะคะ อ่านแจกลูกนะคะ มาดูที่สีเขียวนะคะกอเอะเกะนะคะกอแอะแกะ สระเอะกับสระแอะนะคะตอเต่าตอนะคะตอเอะเตะตอแอะแตะ ปอปลาปอ ปอเอะเปะ ปอแอะแปะ ต่อไปมาดูที่สีน้ำเงินนะคะ ขอไข่ขอ ขอเอะเขขอแอะแคะชอชิงชอชอเอะเชชอ ต่อไปผอพึ่งผอ ผอเอะเพผอแอะแพะ ต่อไปมาดูสีส้มนะคะคอควายคอ คอเอะเคคอแอะแคะนอหนูนอนอเอะเนนอเอะเนลอลิงลอ ลอเอะเละลอแอะและ ต่อไปมาดูนะคะสระเอะมีตัวสะกดเปลี่ยนรูปอะเป็นไม้ไต่คูนะคะกอเอะงอเกงสอเอะงอเสงปอเอะงอเพงลอเอะงอเลง ปอเอะนอเป็น ขอเอะนอเข็น หอเอะนอเห็น ยอเอะนอเย็น ต่อไปนะคะมาดูนะตอเอะมอเต็ม ขอเอะมอเข็ม คอเอะมอเข็ม ลอเอะลอเอะมอเลมดูด้านขวามือนะคะ ดอเอะกอเด็ก ขอเอะกอเข็ก ชอเอะคอเช็ค ลอเอะกอเล็ก ให้นักเรียนเปิดหน้า 114 นะคะ บอเอะดอเบ็ด ปอเอะดอเป็ด ขอเอะดอเข็ด ชอเอะดอเช็ด ต่อไปด้านขวามือนะคะ กอเอะบอเก็บ จอเอะบอเจ็บ หอเอะบอเห็บ ลอเอะบอเล็บ สระแอะมีตัวสะกดนะคะ เปลี่ยนรูปอะเป็นไม้ไต่คูนะคะ ขอแอะงอแข็งนะคะ ต่อไปมาดูนะคะ อ่านคำและสังเกตเสียงสระนะคะ บรรทัดแรกนะคะ ตอเอะเตะ ตอแอะแตะ ลอเอะเละ ลอแอะและ กอเอะเกะ กอแอะแกะ บรรทัดที่สองนะคะ เด็กเล็ก เก็บเห็ด เช็ดเล็บ เห็นเป็ด ต่อไปมาดูบรรทัดที่สามนะคะ น้ำแข็ง แข็งแรง เข้มแข็ง ดินแข็ง ต่อไปมาดูนะคะข้างล่างนะคะ ฝึกอ่านประโยคนะคะ รุ้งกินน้ำบนท้องฟ้ามีเจ็ดสี วันนี้เด็กๆมาเล่นที่บ้านพี่ส้มป่อย ภูผาและน้ำใสมีเพื่อนสนิทหลายคน น้องข้าวเม่าอยากทดลองตำรุ้งกินน้ำ พี่ส้มป่อยทดลองตำน้ำมะนาวให้เด็กๆชิม ต่อไปมาเปิดหน้า 115 นะคะ อ่านคล่องรองเล่นในเรื่องสายรุ้งนะคะ สายรุ้งมีเจ็ดสี ดูให้ดี สีสวยงาม แดงแสด เหลืองเขียวตาม น้ำเงินคราม ม่วงเรียงไป สายรุ้งทาบท้องฟ้า อามจับตา สีสดใส บอกฟ้าแม้ลาไป ฝนตกใหม่จะกลับมา อ่านคล่องรองเล่นอีกเทื่อนะคะ สายรุ้ง สายรุ้งมีเจ็ดสี ดูให้ดี สีสวยงาม แดงแสด เหลืองเขียวตาม น้ำเงินคราม ม่วงเรียงไป สายรุ้งทาบท้องฟ้า อามจับตา สีสดใส บอกฟ้าแม้ลาไป ฝนตกใหม่จะกลับมา วันนี้นะคะ คุณครูหญิงก็มีนะคะ เนื้อหาที่สอนพวกเราเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมไปอ่านสระเอะสระแอะ แล้วก็ไม้ไต่คู้นะคะ แล้วฝึกอ่านคำศัพท์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูหญิงก็มีเนื้อหาที่สอนพวกเราเพียงเท่านี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์